อย่ารอช้าไปเริ่มท้ายถ่ายกันเลยดีกว่าครับมา character ต่อไป อะไรวะ เป็นผีบ้าไอ้ครับคุณจะรู้ไหมยูทูบเบอร์ผมมาอย่างนั้นน่ะ
พานุ มาทำอะไรตรงนี้ทำไมไม่ไปทำงานถ้าไม่ทำงานแบบนี้เมื่อไหร่จะถึง5 ล้าน sub
เนี่ยก็ไม่บอกให้คนดูไปกด subscribe ถึง5 ล้าน sub
สวัสดีค่ะพบกับเรา
Epic Time รายการท้ายทายทายครับ
ทาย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 ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในช่องของ
Epic Time ค่ะ
เราจะมาทาย character แต่ละช่องเป็นยังไงครับผมก็เลยทำให้น้องๆครับประดิษฐ์ขึ้นมาว่านี่คือโลโก้
นี่คือ YouTube
นี่คือ YouTube ใช่ครับผมนะและนี่คือตดผมครับ และนี่คือตดผมนะฮะแล้วนี่คือ YouTube ครับผมนะ
หน้าตาดีขึ้นแต่นิสัยไม่พัฒนา
ผมก็ยังเป็นเอกภาณุคนเดิมครับผมนะ
ฟังกติกานะคะก็คือเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานสุ่มเราจะสุ่มเลือกทีมงานมาเพื่อแสดงท่าทางแล้วก็ให้เขาทำท่าทางให้ทายว่าเนี่ยคือช่องอะไร
ใช่
แต่พูดได้แต่ห้ามพูดชื่อช่องเด็ดขาด
ห้ามพูดชื่อช่อง
ถ้าสมมติว่ามีคนตอบผิดนะคะคนตอบผิดก็คือเราสองคนนั่นเองก็จะโดนทำโทษพานุ
อย่ารอช้าไปเริ่มท้ายถ่ายกันเลยดีกว่าครับ
กติกาทับทิมและเอกจะต้องทายชื่อยูทูบเบอร์จากการใบ้ท่าทางของทีมงานใครที่ทายผิดจะโดนบทลงโทษโดยทีมงานจะมีลูกโป่ง2ลูกมาให้เลือกถ้าดวงดีจะเลือกถูกน้ำเปล่าแต่ถ้าดวงไม่ดีก็จะโดนน้ำอัดลมผสมน้ำปลาเข้มข้น
ไม่รอช้าครับมาแล้วทีมงาน
มา
มาเลย
เรา
ดีเจภูมิ
เฮ้ย
เพราะว่าดีเจภูมิชอบใส่หมวกแล้วเขาชอบไปตกปลา
แต่เขาบอกว่าปลาอึ่งนะ
ก็ไม่รู้ว่าปลาเหมือนกันนะ ซ้ายหรือขวาตอนนี้ทีมงานอยู่ข้างหลังเราแล้ว
พานุหันไปดูแล้วบอกเขาดีซ้ายหรือขวาดี
ซ้าย
เอาขวา มาถึงก็โดนแล้วเหรอเดี๋ยว
น้ำอะไรวะ
พานุ เชื่อพี่เขา
เห็นไหมผมรู้ว่าทับทิมต้องเอาอันนี้ไม่ใช่ผมนี่แหละคนที่ไม่ไว้ใจเราต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้มาคนที่สอง
ช่องสัตว์เอ๋ย
ตอนแรกก็คิดว่าเจกับปังคุงแต่มันเก่าไปแล้วไง
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาร้ายซ้ายดีเอาขวาดีกว่าเพราะในร้ายเนี่ยไอ้หัวเราะอะไรอย่างงี้วะ
เดี๋ยวขวานี่ขวาอ๋อขวาพานุ พอกันกินเดียวกันเลย
มา character ที่สาม
เอ็งเหม็นพานุ ส้มมารีค่ะ
ให้เขาเล่น react หน่อยได้ไหม
อ้าวก็ไม่ทันนะดิ ถูกป่ะ
แค่ถือกล่องมารู้เลยเหรอ
ทรงผมด้วยทรงผมพี่ส้ม และมากับกล้องสุ่มมิตรรักนักสุ่มนะคะ
รอบนี้กูเอาซ้ายเพราะซ้ายดีเอาซ้ายขวาร้ายซ้ายดีเอาซ้าย
เหม็นไม่ไหวแล้วเด้อ
1 2
เข้าปากกู
ขวาร้ายซ้ายดีไง
โอ้แสบตามา
ทุกคน
character ต่อไป
อุ้ย
สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาท่อเหล็กตีหัว
ใครวะ ผมยาวๆอย่างนี้เหรอวะ
โอ้เหล็กตีหัวมีอีกว่ามีอีกว่ามาอีกมาอีกมาอีก
มาอีกมาอีกดิ
มาอีก
เฮ้ยมีอะไรอีกอ่ะ
เอา
เอาไอ้เวนมึงดูช่องเขาปะเนี่ย มีอะไรอีกแล้วท่อนเหล็กจริงผมจะรู้ไหมช่องอะไร
ไม่รู้อะครับบ้านผมอยู่คลองหก
อุ้ย โอฮาน่า
มึงไม่เหมือนโอฮันน่าเลยมึงเหมือนผีบ้าไอ้ครับกูจะรู้ไหมยูทูบเบอร์มึงผมมาอย่างนั้นน่ะ
โอฮาน่าโอฮาน่า
มึงติดหนวดหน่อยก็ได้เหมือนไอ้อาร์มเออ
จริงๆไม่ต้องมีผมเลยมีหนวดอย่างเดียวรู้เลยโอฮาน่า
มึงเอาหนวดดิมึงเอาอะไรอย่างงี้มา
เอาท่อเหล็กตีหัว
โอเคครับ
หมาเหรอ
มีน้ำเปล่า
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาไป สัตว์เอ้ย โอ้ยกูเหม็นถุย character ต่อไปมา
เป็นไรอ่ะ
บ้าคิงคองเขาคิงคองเหรอ มึงเป็นอะไร อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนึกออกแล้ว
ใครวะ
ไอ้แป๊ะ
ถูกต้องนะครับ
มันเอามดแดงใส่หำเมื่อกี้
ซ้ายหรือขวาครับพี่เอก
ซ้าย ช่องต่อไปมา ดนตรีด้วย
คิดว่าพี่ส้มอีกอะ
ใครวะ
ชื่อว่าอ พี่แมน
ใครวะ
เขาจองได้ไหม เฮ้ย
เพลงนี้ผมฟังบ่อยพี่เอ๋ยเอ้ย ถูกไหม ฮะ เอ้ย
โอ้ย
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายค่ะ
น้ำเปล่าครับ
มาช่องต่อไปครับ
เฮ้ย
มีช่องเดียวช่องสีทองเงี้ยบี้เดอะสกีบ้าเดอะสกาบี้เดอะสกาครับผม
มาเนอะ บ้าเดี๋ยวสกีไม่ใช่พี่เดี๋ยวสกี
เอาเหรอบี้เดอะสกาครับผมมึงชุดทองมาก็รู้ว่าบี้เดอะสกาเนี้ย
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้าย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบ
จริงๆมันโดนคู่เว้ยมันโดนคู่มันไม่โดนคนเดียวไอ้แชมป์มันเละมาแบบโอ้โหทับทิมโอเคมันถือว่าโดนคู่ ช่องต่อไปมาครับจะตายแล้วครับเร็วครับ อะไรวะ
อ่านไม่ออกดิอยู่ไกลเกินเลยดิ
หน้ากากสีขาว
ใช่
พี่เอก
<laughs> พี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ค่ะ
ซ้ายหรือขวาดีครับ
ขวา ไอหัวเร้อนงี้เลย นี่อะไรวะ มาแล้วกูเหม็นช่องต่อไปมา
ทุกวันนี้ครับผมจุดจุดจุดผมอยากโดนช้อนหน้าแกงมากเลยครับอยากโดนช้อนแกงครับผมวันนี้ผมอยากโดนช้อนมากเลย
ช่องขายข้าวแกงเหรอช่องอะไรขายข้าวแกงกูไม่เคยดู ช่องอะไร
ช่องพี่แจ็คปาโป <laughs> แจ็คปาโปค่ะทุกคน
อ๋อ อยากโดนช้อนแกงช่องไหนว่าทำข้าวแกงขาย ช่องอะไรทำข้าวแกงขายจะตอบหมอถนัดแดกแล้วกู
<laughs> มอมถนัดแดก
มาแล้วครับซ้ายหรือขวาครับ
ขวา
อันนี้อยากอยู่ใกล้แล้ว
ซ้าย น้ำเปล่าครับ
มาช่องต่อไปมา
วันนี้ผมจะมาดูคลิปกันนะครับเชียบเชียบ เชียบเชียบเชียบ
อันนี้รู้
เชียบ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  เชียบเชียบเชียบ
พอเถอะเขารู้ว่าอะไรพี่ปิม
พี่ปริมคุงค่ะ
เวน
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวา มาแล้วเว้ยใครอีกวะเนี่ย
อุ้ยเอลวิสปะเนี่ยเอลวิส
ลืมบท
มีลืมบทด้วย
อ่ะวันนี้นะครับผมจะไปหาน้องตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโธ่ไอ้แม่ย้อย
อนันต์ปลด
อันนั้นเป็ด
โอ้ย
ซ้ายหรือขวาครับ
เขาก็เลือกซ้าย
ซ้าย เพื่อ ดีดี
อยากโดนช้อนแกง
ไอ้ช่วยแบบอยากปิดคลิปแล้วไม่ไหวแล้ว
ช่องอะไรวะ ไปต่อไปต่อ
ช่องอะไรวะ
คือจะให้มันไปอีกแค่ไหนก็มีแต่กึ่มกึ่ม
เอาไหนไหน
กึ่มกึ่มกึ่ม
เมื่อกี้มีเต้นคล้ายๆถ้าตอบละเมอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใครวะ
กึ่ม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 
ช่องอะไร
กายับใจโซโลครับ
จริงด้วย ไม่ตอบเลยดีแล้ว
ไม่ไอ้นึกว่าเป็นละเมอเพราะแบบไปเต้นข้างนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ละเมอใครผมยาวเท่านี้
ทุกคน น้ำปลาครับอย่าเอาไปโดนตัวนะฮะมันแดงแล้วฮะทุกคนนะมันกัด
มันคันอยู่นะ
มันคันนะครับตอนนี้กูเริ่มคันแล้วนะฮะนี่โหดูดิ
เขาเลือกขวา
ขวาไป
ขวา
ขวาใช่ไหมพี่
เอ้ยนี่ต้องช่วยกันโดนน้ำปลาแล้วโอเคดีดีดีอยู่รอด
คันเด้อ
คันจริง เร็วๆจะหมดยัง
กึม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 อะกึมกึมกึม
มาแล้วเว้ยเฮ้ย
<laughs>
จริงเหรอเขาเป็นอย่างนี้จริงเหรอแล้วมาดูที่เขาเสียใจที่มึงไปอ่ะ
ทำอย่างนี้
ใคร
ทำอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อรู้แล้วเหมือน
ไหนทำนี่ไหนทำนี่ไหนทำนี่ พี่พาร์ทโอปอลชีค่ะ ถ้าไม่เหมือนใครหรือล่วงเกินใครขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะทุกคนเป็นทีมงานทำนะคะเราไม่เกี่ยว ยอม มาเร็ว
เร็ว
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายไปยังเชื่อในซ้ายเฮ้ย
โอ้โห ไวเชียว
ดีอาบน้ำ เดี๋ยวแล้วมา
ชอบกึ่มกึ่มเมื่อกี้
ใช่เลยละเมอ อะไรอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ช่องนี้มาทำไมไม่ดัง เอามาทำไม
ช่วยกูหน่อยเถอะ
ไม่ต้องไปดังมัน
ช่องอยู่ไม่นิ่งนะนี่คือช่องกดซับ
ทำไมไม่เอาพี่อันเข้ามาเอาพี่อันเข้ามา
ขอลอกเวลาครับขอสบู่จริงๆไม่ไหวแล้วอันจริงทุกคนอย่าเล่นมาฮะ กูอาบน้ำไปด้วยเลยนะ ยังเชื่อมั่นว่ายังเป็นดวงดีซ้ายครับ
ใช่
ถูกป่ะถูกป่ะถูกป่ะแป๊บนึงถูกครับกูขอขัดคอกัน แป๊บหาก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่ง โอเคโอเคค่อยๆเจาะกันได้
มันจะค่อยยังไง ฟอกสบู่ก็ยังดีกว่าฟอกน้ำปลา
โอเค เร็ว
มา
เร็ว
ต่อไปครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาโยนไอโฟนจากเฮลิคอปเตอร์ ทุกคนรอดู 24 ชั่วโมงกันได้เลย
โยนไอโฟนจากเฮลิคอปเตอร์
รู้
ไม่เมก
ซ้ายหรือขวาครับ
รอบนี้ขวาแหละ อะไรแป๊บ
เดี๋ยวให้อาบครับพี่
มา
มา
ไปต่อค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อนุเขาล้อเลียนเรา
คือตอนนี้ผมรู้แหละว่าเป็นตัวผมเว้ยแต่ตอนนี้เชื่อไหมสมาธิมันอยู่ที่การคันครับกูจะกดที่
อนุเขาล้อเลียนเราอะ ซ้ายซ้ายค่ะ
เชื่อคนรักซ้าย
อะไรเวลาเขาบอกซ้ายต้องเลือกขวา
อ้าวครั้งที่บางทีก็มีถูก มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
หิวแหละอันเนี้ยหิว หิว
คือกูคัน
ซอง หมดซองแล้ว
ถ้ากินอ่ะผมว่าต้องให้เขา
ใคร
อีกแหละ ทับทิมโดนใช่ป่ะ
ใช่สิ
ซ้ายหรือขวาครับ
เอาซ้าย
ถ้าดวงดีใกล้ๆกูก็ได้จะได้อาบน้ำทีหลัง
สรุปเกมนี้นะคะพี่ทีมชนะค่ะ เย้
จบคลิปแล้วโอเคครับเจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยว มันต้องลงโทษ
นี่ไม่ได้ลงโทษนะกูถามจริง
จำเบอร์ตัวเองนะทุกคนเงียบๆนะเงียบๆนะ1 2 3 4 1 2 3 4เลือกใครไปได้2 คน
3 กับ 4
นี่คือบทลงโทษของเราพานุลูกโป่งใจแอนน้ำปลา
โอ้
จริงเหรอ
โหมาแล้วเว้ยมาแชมป์กับสายเย็น
จริงเหรอ
เอาหัวรวมกันเลยครับทุกคน
เหมือนโดนด้วยกันไม่รู้อ่ะ
โอ๊ย พร้อมยังพร้อมยัง
เริ่มเร็ว
จะโดนด้วยเลยวะ
1 2
มันเลี้ยงแมงนูน
อะไรไม่ยอมรวมตัวอยู่ด้วยกันแต่ตัวตลอด
เว้ยน้ำปลาคนมาเริ่มเลย
โอ๊ย
รอบหน้าขอน้ำเปล่าพอคนดูไม่ได้กินเชื่อพี่
ผมว่าผิดออกช่องไปแล้วพี่
ไม่ออกหรอก คลิปหน้าครับสวัสดีครับกดซับด้วยไม่ไหวแล้วจะตายไปอาบน้ำก่อน
ล้างให้ล้างให้น้ำปลา
หลังให้